คืนแรกของเรานะครับ ในวัดบ้านโป่งของเรา แล้วนางรำพร้อมนะครับ พี่น้องก็คงจะพร้อมนะครับ ที่จะมาร่วมสนุกสนานกับ คือค่ำคืนนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน แล้วก็ให้การต้อนรับนะครับในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ปรบมือให้ท่านพ่อผู้ใหญ่ด้วยแล้วกันครับ ลำดับต่อไปให้ท่านพ่อกำนันเปิดงานแล้วก็พูดกับพี่น้องสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ
ท่านกำนันจับไมค์แล้วมันเป็นไมค์ลาวเนี่ย กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะเนาะ ค่ะ ผู้ใหญ่โก้ เอาแบบบ้านๆ เอานี่แหละเนาะ บ่ต้องทางการ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านโป่ง บ้านใกล้ๆ แล้วก็ตำบลใกล้ๆ ตลอดจนผู้ที่มาร่วมงานทุกคนนะคะ กำนันก็ขอเปิดงานนะคะเนาะ ได้เวลาอันสมควรละ ก็ขอทำพิธีเปิดงาน ณ บัดนี้ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้ท่านพ่อกำนันละกันครับ ขอบคุณครับ ในช่วงนี้ขออนุญาต
เราเป็นวงสวยๆ แล้วก็ช่วงนี้ครับ บริการที่เจ้าพ่อโคราช บอกพี่หลงรักเจ้า ใจพี่เบา แต่ไฟฟ้าต้องรอ มาเด้อพี่น้องบ้านโป่งนะ สวยงามค่ะ กับบรรยากาศรำวงย้อนยุควันนี้ ขอบพระคุณร่วมการร่วมแรงร่วมใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ
ผ่านไปรอบที่สอง ผู้ใหญ่โก้หมอให้เรากันครับ รำวงสระบุรีชักรอบ
กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่เป็นอย่างสูงเลยค่ะรอบนี้
ลูกบ้านขึ้นมาแล้วกันเด้อลูกบ้าน
รำมารำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีจากไกล มาเถอะนะสามชื่น คนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใคร ก็เจ้าขวัญใจสระบุรี พวกเขาใส่เสื้อแดง น้องแซงก็ใส่เสื้อลาย สาวให้ขี้อายกับผู้ชายหน่อยสิ พระบาทคนดี พลังผู้ชีกันเดียว ที่บ้านแดงใจเดียว ก็ยืนหน้าเสียงของรัก
รูปหล่อ บ้านนอกก็ไม่ใจดำ แต่เคยลืมคำ น้องแค่เลยช้ำหัวใจ อยากชวนจะสู่โสภา พี่จ้ามารับไปไกล น้องห่วงใจมาที่ไว้มารับหน่อยสิ มารำด้วยกันนะจ๊ะแม่จ๋า
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าใคร มาเถอะนะสามชื่น คนเอ่ยที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใคร เจ้าขวัญใจสระบุรี พวกเล็กเขาใส่เสื้อแดง น้องแซงเขาใส่เสื้อลาย สาวให้ขี้อายรำกับผู้ชายหน่อยสิ พระบาทคนดี พลังชูชีก็หนุ่มโตเกียว ที่ผ่านแดงใจเดียว ก็ยืนหน้าเสียก็ไม่ผู้รัก
น้องตอนแล้วก็คนรูปหล่อ บ้านนอกก็ไม่ใจดำ แต่คอยลืมคำ น้องแค่ไหลช้ำหัวใจ อยากชวนสู่โสภา แม่บ้านจะมารับไปไกล น้องใจมาสิไม่ไหวมารำหน่อยสิ เอารำมารำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี